ชายจรจัดยิงตำรวจ กระสุนเจาะกะโหลก เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อคืนวันพุธ หลังถูกยิงเข้าที่ศีรษะขณะลาดตระเวน เจ้าหน้าที่หน่วย K-9 คอลลิน โรส วัย 29 ปี ถูกยิงเมื่อเย็นวันอังคาร ไม่กี่ช่วงตึกจากมหาวิทยาลัยใน DETROIT นี่นับเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ของเวนสเตทเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ เมื่อวันอังคาร เจ้าหน้าที่นายนี้ได้ออกลาดตระเวนกับสุนัขของเขา เขาได้เดินเข้าไปใกล้ชายคนหนึ่งที่กำลังปั่นจักรยานเสือภูเขา ซึ่งถูกแจ้งว่าได้สร้างปัญหาในพื้นที่ เมื่อเจ้าหน้าที่นายนี้พยายามที่จะใส่กุญแจมือ ผู้ต้องสงสัยได้ต่อสู้ขัดขืน พยานกล่าวว่าได้ยินเสียงปืนอย่างน้อย 3 นัด เจ้าหน้าที่นายนี้มีแผลกระสุนปืนที่ศีรษะ แม้จะถูกนำตัวเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แต่เขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ต้องสงสัยที่ถูกระบุตัวว่าคือ ดีแองเจโล เดวิส ได้ถูกจับตัวแล้ว และตำรวจกำลังพยายามหาแรงจูงใจในการสังหาร ชาวบ้านในละแวกกล่าวว่า ผู้ต้องสงสัยเป็นชายจรจัด และได้อาศัยอยู่ที่สวนสาธารณะในบริเวณใกล้เคียง คุณคิดว่าอะไรคือแรงจูงใจในการสังหาร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ